สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันประสบการณ์การปลูกผักไว้กินเอง ผมปลูกเป็นผักไฮโดรนะครับ ระบบน้ำนิ่งนะครับ โดยถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ แค่มีพื้นที่ในการวางกล่องโฟมนะครับ ไม่จำเป็นต้องกล่องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถที่จะมีผักไว้กินเองได้นะครับผม สำหรับครอบครัวเราผมวางแผนที่จะมีผักไว้กินเองตลอดเวลานะครับ ผมจึงวางแผนปลูกเป็นสี่ชุดนะครับ ให้แต่ละชุดห่างกันสิบวันนะครับผม เริ่มจากเมล็ดผักนะครับผม เมล็ดผัก พอเราได้มาเราต้องใส่กล่องไว้นะครับ แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ ผมใช้เป็นเมล็ด แบบเคลือบนะครับ ก็จะมี Green Oak Green Cos แล้วก็ Butterhead ครับผม ต่อมาก็จะเป็นถาดรองปลูกนะครับ ก็แนะนำว่าต้องมีที่รองฟองน้ำนะครับผม แล้วก็เป็นฟองน้ำปลูกนะครับ ก็จะเป็นแบบเนื้อละเอียดนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ทั่วไปนะครับ โดยตรงกลางเห็นว่าตรงกลางเขาก็จะ มีที่ที่ให้เรา หย่อนเมล็ดลงไปปลูกได้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากฉีกฟองน้ำออกมานะครับผม นำฟองน้ำไป จุ่มในน้ำนะครับ ขยำขยำจนเขาเปียกโชกเลยครับ จากนั้นก็เอาขึ้นมาวางเตรียมไว้เพื่อเพาะเมล็ดครับ เวลาใส่เมล็ดก็ให้ใส่เสมอผิวฟองน้ำครับ ผมก็จะถ่ายรูปไว้ด้วยนะครับว่าผมเพาะเมล็ดผักอะไรไว้โซนไหนนะครับ เพื่อที่ว่าถ้าเกิดเขาไม่เกิดก็เราจะได้มาเพาะเสริมได้ครับ ช่วงเวลาเพาะก็ควรจะเป็นช่วงเช้านะครับผมไม่ควรจะเกินสิบโมงนะครับ เพราะว่าเราต้องเพาะเขา เจ็ดวันนะครับ เราจะได้นับวันได้ตรงครับ จากนั้นสองวันแรกครับก็รดโดยการใช้ฟอกกี้นะครับ ฉีดด้านบนนะครับ ให้เขาพอชุ่มนะครับ แล้วก็คลุมด้วยผ้าทึบแสงไว้นะครับ ผมว่าอย่างนี้นะครับ สองวันแรกก็เปิดรดน้ำเช้าเย็นครับผม หลังจากเราเพาะเมล็ดนะครับรดน้ำด้วยฟอกกี้คลุมผ้าไว้สองวันแรกนะครับ วันนี้วันที่สามครับ วันที่สามเราก็จะ เปิดผ้าคลุมออกนะครับ เราจะไม่คลุมแล้วนะครับ หลังจากนี้ แล้วเราก็จะมาดูว่า เขาก็จะเริ่มงอกแล้วนะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆ พอวันที่สามถึงวันที่เจ็ดเนี่ยเราก็จะให้เขาโดนแดดเต็มๆนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงต่อวัน การรดน้ำเราก็จะเปลี่ยนจากฟอกกี้เป็นใช้มือนะครับ กวักน้ำ รดอย่างนี้เลยนะครับ เช้าเย็นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ให้โดนแดดครับ สาเหตุที่เรารีบนำเขามาโดนแดดนะครับก็เพื่อว่าป้องกันไม่ให้น้องกล้าผักเนี่ยยืดนะครับถ้าเขาอยู่ในร่มเนี่ยเขาก็จะโดยธรรมชาติของเขาเขาจะพยายามยืดหาแดดนะครับก็จะทำให้เขาเป็นทรงไม่สวยนะครับ มีบางต้นที่เขาอาจจะงอกช้ากว่าครับก็ไม่เป็นไรเราก็ดูต้นที่งอกขึ้นมาเป็นหลักนะครับแล้วก็ให้โดนแดดได้เลยครับ แล้วก็โอกาสนี้เราก็เช็คดูว่าถ้ามีต้นไหนที่คาดว่าจะไม่เกิดนะครับเราก็เพาะเสริมได้เลยครับ ครับมาดูกล่องปลูกกันครับผมปลูกในกล่องโฟมนะครับ มาดูขนาดกันครับ กล่องนี้ก็กว้าง สี่สิบห้า เซนนะครับ ยาว หกสิบ เซนนะครับ แล้วก็หนา สามสิบเอ็ด เซนครับ ในหนึ่งกล่องผมก็จะเจาะช่องปลูกเป็นแปดช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ การเจาะก็จะเจาะลักษณะให้ไขว้กันนะครับเขาก็จะได้โตมาไม่เกยกันนะครับ อุปกรณ์ในการเจาะก็จะมีหลายแบบนะครับส่วนผมใช้เป็น แบบนี้ครับก็เป็นท่อ พี วี ซี นะครับตรงนี้เขาก็จะ เหลาให้มีความคมนะครับเวลาเจาะก็กดลงไปอย่างนี้ครับ เวลาเราคำนวณปริมาณปุ๋ยนะครับเราก็จะวัด ขนาดของกล่องนะครับโดยวัดขนาดข้างในนะครับเพราะว่าจะเป็นพื้นที่ในการบรรจุน้ำครับ อย่างกล่องนี้ก็จะกว้าง สี่สิบ นะครับผมแล้วก็ยาว ห้าสิบห้าครับ สูง ยี่สิบหก เซนครับ เวลาคำนวณปริมาณปุ๋ยที่จะใช้ครับผมก็จะเอากว้างคูณยาวคูณสูงของพื้นที่จริงนะครับคูณด้วยปริมาณปุ๋ยก็คือใช้ สองจุดห้า ต่อลิตรนะครับแล้วก็หารด้วย หนึ่งพัน นะครับก็จะเป็นต่อลิตรออกมาก็จะตกประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ นิดๆนะครับผมก็จะใช้หนึ่งร้อยสี่สิบ ซีซีนะครับต่อหนึ่งกล่องนะครับ ปุ๋ย A ก็จะใช้หนึ่งร้อยสี่สิบ ซีซีปุ๋ย B ก็จะใช้หนึ่งร้อยสี่สิบ ซีซีครับ เวลาวางกล่องโฟมนะครับก็วางให้พื้นเขาแน่นหนานะครับแล้วก็อย่าลืมเช็คระดับน้ำนะครับให้อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ ครับถุงดำผมก็จะใช้ขนาด สี่สิบห้าคูณหกสิบ นะครับจะนำมาตัดหนึ่งใบก็จะใช้ได้สองกล่องนะครับ ผมลองกล่องปลูกด้วยถุงดำนะครับก็เพื่อรักษาอุณหภูมิของน้ำนะครับไม่ให้น้ำในกล่องปลูกเนี่ยร้อนเกินไปนะครับหรือว่าเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับรากของน้องผักก็จะได้ไม่ต้องปรับตัวบ่อยนะครับ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือเนื่องจากกล่องปลูกเป็นโฟมนะครับผมใช้หลายรอบ บางทีใช้ไปนานๆอาจจะมีตะไคร่น้ำเกิดขึ้นนะครับสีเขียวๆนะครับเขาก็จะเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรครากเน่าต่อไปได้นะครับตรงนี้ก็จะช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งครับ ตรงริมขอบถุงดำตรงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะใช้สกอตเทปนะครับที่เป็นแผ่นใหญ่ๆนะครับมาติดทับตรงนี้ได้นะครับถ้าอยากให้ดูเรียบร้อยนะครับแต่อันนี้ผมทำที่บ้านเองก็เลยลดขั้นตอนตรงนี้ไปครับผมจะพามาดูปุ๋ย A ปุ๋ย B ที่เราใช้ใส่ในกล่องปลูกนะครับปุ๋ย A สูตรนี้ก็จะมีสามธาตุอาหารนะครับปุ๋ย B มีหกธาตุอาหารนะครับผมใช้ขวดน้ำเกลือนะครับเพราะว่าปากเขาจะได้ใหญ่นะครับเวลาเทปุ๋ยเข้าไปจะได้ง่ายนะครับแล้วก็ใส่น้ำปริมาตรหนึ่งลิตรนะครับผมจากนั้นก็ใส่ธาตุอาหารเข้าไปครับทีละตัวนะครับ ใส่เสร็จก็เขย่าให้เขาเข้ากันนะครับ แล้วก็ใส่ตัวต่อไปนะครับจนหมดนะครับ ปุ๋ย B แล้วก็ทำเหมือนกันนะครับใส่ธาตุอาหารลงไปทีละชนิดครับจากนั้นก็เขย่าให้เข้ากันครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะได้ปุ๋ย A ครับจำนวนหนึ่งลิตรครับแล้วก็ปุ๋ย B จำนวนหนึ่งลิตรไว้ใช้งานครับผม สำหรับการเตรียมน้ำที่ปลูกครับผมก็ใช้น้ำประปาธรรมดาเลยนะครับผมก็จะใส่ไว้ในถังปลูกทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนนะครับเพื่อให้คลอรีนเขาเจือจางนะครับผมผมก็จะใส่ปุ๋ย A ก่อนนะครับตามปริมาณที่เราคำนวณกันเมื่อสักครู่นะครับก็คือปุ๋ย A หนึ่งร้อยสี่สิบ ซีซีนะครับจากนั้นก็คนให้ทั่วนะครับแล้วก็พักไว้ประมาณสามสิบนาทีครับ หลังจากทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีนะครับผมก็จะใส่ปุ๋ย B ตามไปนะครับก็จำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบ ซีซี เท่ากันนะครับ สลิงผมก็จะใช้แบบใหญ่นะครับแบบยี่สิบ ซีซี เลยนะครับผมก็จะง่ายครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากันครับ พอคนให้เข้ากันเรียบร้อยครับเราก็พร้อมที่จะนำกล้าผักลงปลูกครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูต้นกล้าผักที่อายุเจ็ดวันนะครับ เขาก็จะโตประมาณนี้นะครับก็คือเริ่มมีสามใบนะครับ แล้วก็รากเขาก็จะเริ่มออกด้านล่างนะครับผมก็แสดงว่าพร้อมที่จะลงกล่องปลูกแล้วครับ โอเคครับเรามาเริ่มปลูกกันได้เลยนะครับ ผมก็จะใช้ถ้วยปลูกแบบขาวอย่างนี้นะครับ แล้วก็แบ่งกล้าผักมา ทีละต้นนะครับ เวลาใส่นะครับเราจะไม่ใส่จากบนลงล่างนะครับเราจะใส่จากล่างขึ้นบนนะครับ ก็ค่อยๆใส่เข้าเข้าไปอย่างนี้นะครับ ให้เหลือพื้นที่ของฟองน้ำประมาณหนึ่งเซนนะครับผมเราจะเห็นรากเขางอกออกมาอย่างนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปในหลุมปลูกเลยครับ ต้นกล้าผักของเราก็ลงกล่องปลูกเรียบร้อยนะครับ สำหรับพื้นที่ปลูกนะครับผมก็ปลูกไว้ข้างบ้านเลยนะครับ ที่จริงน้องเขาค่อนข้างชอบแดดนะครับสามารถที่จะโดนแดดได้ทั้งวันนะครับแต่ว่าผมกางสแลนให้ด้วยเพราะว่าบางทีนอกจากแดดแล้วเนี่ยก็ยังมีฝนนะครับ ถ้าฝนตกหนักๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ ผักเราเนี่ยใบหักได้ครับ หรือบางทีน้ำฝนที่เกาะอยู่บนใบครับพอมาเจอแสงแดดครับก็ทำให้น้ำร้อนขึ้นก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้ ผักเราเนี่ยใบไหม้ได้ครับอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมารบกวนผักของผมก็คือหอยทากนะครับ บางทีเวลากลางคืนไม่ได้ลงมาดูนะครับเขาก็จะมาแอบกินผักนะครับ อย่างกอนี้ก็ หมดไปทั้งกอเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลากลางคืนถ้ามีเวลาก็มาคอยดูนะครับถ้ามีหอยทากก็หยิบออกครับเพราะว่าที่บ้านก็ไม่ได้ใช้สารเคมีในการไล่เขาครับ สำหรับช่วงอายุที่เหมาะสมในการเก็บเกี่ยวก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนะครับ ถ้าน้อยกว่านั้นน้องผักก็ยังโตไม่เต็มที่ครับแต่ถ้ามากกว่านั้นผักเขาก็จะเริ่มแก่ครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูน้องผักในแต่ละช่วงอายุที่ผมปลูกไว้นะครับ ครับนี่ก็เป็นน้องผักอายุ สี่สิบ วันนะครับเดี๋ยวก็จะเก็บเกี่ยววันนี้ครับ สองกล่องถัดมาน้องผักอายุ สามสิบ วันครับก็จะโตประมาณนี้ครับ อันนี้น้องผักอายุ ยี่สิบ วันครับ แล้วก็สองกล่องสุดท้ายน้องผักอายุเพิ่งสิบวันครับผม ก็จะโตประมาณนี้ครับสำหรับสี่ช่วงอายุ มีบางคนอาจจะสงสัยว่าหลังจากเราปลูกน้องผักลงในกล่องปลูกแล้วครับเราจำเป็นต้องคอยเติมน้ำลงกล่องปลูกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะพามาดูรากของน้องผักครับ นี่คือรากของน้องผักอายุ สี่สิบ วันครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับ ครับนี่คือรากของน้องผักที่อายุ สี่สิบ วันนะครับผมเขาก็จะยาวออกมาน้ำในกล่องเขาก็จะพร่องลงไปซึ่งเขาก็จะสัมพันธ์กันนะครับทำให้มีพื้นที่ว่างเหลือในกล่องนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเติมน้ำเพิ่มเลยครับผม ครับสำหรับเรื่องความขมของผักนะครับ ผักทุกชนิดเนี่ยเขาก็จะมีความขมอยู่แล้วนะครับ มากน้อยก็แตกต่างกันไปแต่ละสายพันธุ์นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ก็คือการเก็บผักนะครับผมสำหรับผมแล้วผมก็จะเก็บในช่วงเช้าตรู่นะครับ เพราะว่ายังไม่มีแสงแดดนะครับ เขายังไม่ได้สังเคราะห์แสงนะครับ ก็จะลดความขมลงได้ครับผม ครับสุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกผักครับ สวัสดีครับ